สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามแลงนะครับ ท้องไร่ท้องนาครับ นี่ครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ วันนี้นะครับ เฮากะมาไถสวนมะเขือนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ก้อนฟางที่อัดก็ยังบ่ได้เก็บนะครับ ก็มีบางเจ้าที่ยังบ่เสร็จนะครับ นี่ครับ แต่ข้างๆ เพิ่นก็เสร็จหมดแล้วนะครับ นะครับ เหลือแต่ก้อนฟางที่อัดแล้วเพิ่นยังบ่ได้เก็บนะครับ ยังบ่เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ยังเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เจ้านี้ก็ยังนะครับ นี่ครับ เฟืองเรียงรายอยู่ครับ ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ เพราะว่าในมาไถมื้อนี้ก็คือ เตรียมดินนะครับ เตรียมดินที่จะปลูกมะเขือเทศส่งโรงงานหลวงนะครับ เพราะว่าเบี้ยมะเขือเพิ่นที่เพิ่นจานเพิ่นหว่านฮะ ใกล้สมควรที่สิพอปลูกแล้วนะครับ ก็เลยได้มาไถกลบตอเฟืองไว้ให้เพิ่นนะครับ นี่ครับ เจ้านี้ก็ยังบ่เสร็จครับ นี่ครับ เฟืองก็ยังเต็มอยู่ครับ ก็เลยมาไถให้เพิ่นก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นฟ้าวปลูกนะครับ อีกไม่เกิน 3 ถึง 1 อาทิตย์นะครับ ก็สิได้มาปั้นแล้วก็มายกร่องเตรียมที่สิปลูกมะเขือเทศนะครับ เลยได้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ การเตรียมดินการหยัง คือโซนทางนี้นะครับ พอหมดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ เพิ่นก็สิทำการปลูกมะเขือเทศส่งโรงงานหลวงนะครับ เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาไถให้เพิ่น ก็เลยถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ต่อจากนี้ก็สิเป็นเข้างานไร่งานสวนแล้วครับ รถไถรถเกี่ยวก็สิได้จอดแล้วครับ รอข้าวนาปังข้าวเบี้ยต่อไปนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ นี่ครับ ไถเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเตรียมดินที่สิปลูกมะเขือเทศนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ่ายให้รับชมให้อันนั้นก็สถานีต่อไปก็คือปั้นแล้วก็สิยกร่องแล้วก็เอาเบี้ยเมล็ดพันธุ์ลงดินนะครับ เฮาก็สิได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจในการ ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็บ่มีอะไรมากมายนะครับ มื้อนี้ก็มาไถมาอันนะกบตอเฟืองไว้ให้เพิ่นนะครับ เพื่อที่สิเตรียมดินไว้ปลูกมะเขือนะครับ ก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ